สวัสดีครับ อันนี้เป็น อี พี ที่ สอง สำหรับการเรียนกระบวนการวัดสายตา หลังหลังจากที่คุณ ได้ค่าสายตาเก่าหรือตาเปล่าของเขาและก็ pinhole เรียบร้อยแล้วเนาะ คุณมีการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการนี้ ซึ่งขั้นตอนที่เราจะเริ่มจากตอนนี้ก็คือถ้าคุณมีเครื่องคอมพิวเตอร์วัดตา คุณก็ ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์วัดตาได้เลยเนาะไม่ยากอะไร หลังจากที่เราได้ค่าสายตาจากคอมพิวเตอร์มาปุ๊บ เราก็อาจจะใช้คุณมีเลนส์เสียบก็ใช้เลนส์เสียบ คุณมี phoropter คุณก็ใช้ phoropter อันนี้ไม่ได้ยากอะไรอ่ะ โดยการวัดตาครับเราจะต้องทำการวัดทีละข้างเนาะ เริ่มต้นจากข้างขวา เสมอแล้วกันจะได้จำเป็นเรื่องเดียวกันเนาะ ปิดตาข้างขวาอ่ะปิดตาข้างซ้ายครับใช้ตาข้างขวาในการวัดตาก่อนให้เขาลืมตาสองข้างนะ ถ้าเป็น phoropter ก็ปิดตาข้างซ้ายเหมือนกันเนาะ โดยขั้นตอนการวัดสายตาหลังจากนี้เราจะต้องแยกรู้ก่อนว่าเขาเป็นสั้นหรือเป็นยาว ถ้าคุณมีเครื่องคอมพิวเตอร์ auto โอเค มันคงให้ค่าสายตาคุณแบบ predict มาแล้วล่ะว่าน่าจะสายตาประมาณนี้ แต่มันก็มีหลาย ๆ เคสที่คอมพิวเตอร์ให้ค่าสายตามาแล้วมันผิด เพราะฉะนั้นนั่นคือกระบวนการ objective มันคลาดเคลื่อนได้ เสมอนะ อัตราความสำเร็จเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเคสต่อเคสเนาะ หรือคุณเปิดเครื่องนานก็ ก็ทำให้การกดคอมมันมันก็อาจจะมีเพี้ยนสูงด้วยเช่นกันครับ เครื่องมันร้อนนิดเดียวก็เริ่มมีปัญหาแล้วของพวกนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาสแกน โดยกระบวนการ subjective ว่าเฮ้ยค่าสายตาที่ออกมาจากคอมพิวเตอร์เนี่ยมันชัวร์ป่ะวะ นะ โดยเริ่มต้นที่ ปิดตาข้างซ้ายนะใช้ตาข้างขวา ถ้าเขามีสายตาเก่าใส่สายตาเก่า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เพราะว่าคุณมีบันทึก วี เอ กับ pinhole เมื่อกี้นี้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ คุณก็ลองใส่ค่าจากคอมพิวเตอร์ดูก็ได้นะครับ หรือถ้าคุณไม่มีคอมพิวเตอร์คุณก็เริ่มโดยการใช้กระบวนการวัดตาแบบ Duochrome นะ ในการวัดแยกแดงและเขียว ซึ่งอันนี้ผมใส่ลิงก์ไปให้ กดจากลิงก์นี้ถ้าคุณยังไม่รู้จักมัน กดจากลิงก์นี้ ซึ่งผมจะไม่พูดในคลิปนี้เลยนะ ไปดูเอาเพราะมันยาว หลังจากที่คุณไปเรียนรู้กระบวนการใช้ Duochrome ปุ๊บคุณก็จะหาค่าสายตาที่ เป็นสั้นหรือยาวของเขาอะ ที่มันน่าจะ ถูกต้อง ในขั้นตอนต้นๆนะ ซึ่งกระบวนการนี้มันเป็นแค่การวัดยาว พอคุณได้ค่าสายตาเรียบร้อยปุ๊บ คุณก็จะต้องใช้วิธีการ Fogging และ step down นะ มันจะเป็น สอง วิธีที่อยู่ในอันเดียวกัน หรือการใส่บวก เจ็ดสิบห้า แล้วก็ค่อยลดสายตาลง หรือจริงๆอ่ะ มันจะต้องเป็นการบวกไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะมัวนะแถว ยี่สิบ สี่สิบ แล้วคุณค่อยทำการ step down ลงเนาะ ซึ่งวิธีนี้ผมก็แปะลิงก์ไปให้เหมือนกันเนาะ จะไม่พูดใน อี พี นี้ คุณไปศึกษาเพิ่มเอา หลังจากที่คุณได้ขั้นตอนนี้ Fogging step down ปุ๊บ เราจะได้เป็นค่าสายตา สั้นที่น้อยที่สุดและเป็นบวกที่มากที่สุดสำหรับคนคนนี้เนาะ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะมาหาค่าสายตาเอียงกันเนาะซึ่งกระบวนการค่าสายตาเอียงก็จะมีหลายคลิปมากเลยผมก็แปะไว้อีกเหมือนกันถ้าใครยังไม่รู้กดเข้าไปดูก่อนว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง แล้ว คุณก็มา Fogging step down ในขั้นตอนสุดท้าย คลิปก็ก่อนหน้านี้เนาะก็ไปดูเอาเอง เรียงมาทั้งหมดเนี่ยทำเสร็จร้อยปุ๊บ ปิด ตาขวาเปิดตาซ้ายแล้วทำแบบเดิมที่ตาข้างซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ค่าสายตาแต่ละข้างที่ให้ วี เอ ดีที่สุดของคนคนนั้นแล้ว แล้วก็จะจบ อี พี ที่สอง เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี ที่สาม ถัดไปเนาะ